ในตะกร้านี้ก็คือดินหมักที่เราหมักเองจากเศษใบไม้แล้วก็มูลวัวนะคะ ข้อดีของเขาก็มีมากมายนะคะ ประโยชน์ครบถ้วนแต่ข้อเสียของเขาคือจะมีหอยทากแบบนี้นะคะ คอยกัดกินต้นไม้นะคะ ใครมีวิธีแนะนำว่าเราจะทำยังไงให้หอยทากออกไปจากในดินหมักของเราบ้างคะ เราไม่รู้จะทำยังไง เราก็ต้องมาเก็บนั่งเก็บออก เก็บออก เก็บออกกว่าจะหมด โอ้โห เป็นวันๆเหนื่อยเอาเรื่องเลยค่ะ และที่เก็บออกมานี่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ เยอะแยะมากมาย ใครมีวิธีมา เม้นบอกไว้หน่อยนะคะ ทำสวนแบบไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้สารเคมีต่างๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ ที่เราตั้งแต่ที่เราทำมา ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยทั้งมดทั้งแมลง หอยทากนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยปัญหาหนึ่งเลยที่เราจัดการไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงเลยจริงๆเลยต้องนั่งคีบออกโหใช้เวลาเป็นประมาณเสียเวลามากมาย แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องเอาออกเพราะไม่เอาออกปุ๊บ มันก็จะกินต้นไม้ เราก็แก้ไขด้วยการปลูกแบบยกพื้น ปลูกผักยกพื้นแบบนี้แล้วก็กางมุ้ง แต่กางมุ้งก็เถอะมันก็ยังมีปัญหาหนอนแมลงกินอยู่ดี เราเปิดมุ้งไปหาตัวไม่เจอ มีแต่รอยกัดแทะแหว่ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เห็นไหมเยอะแยะรอยกัดแทะ หาตัวก็ไม่เจอกลางคืนออกมาก็ไม่เจอ แต่เห็นมีแต่รอย ปลูกแบบปลอดสารพิษต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริงๆ